ในกรณีที่เรา standby เบอร์ บน iPhone ไว้ 2 เบอร์นะครับ อย่างเช่นว่า เรา standby เบอร์ที่ 1 ซึ่งอยู่ในซิมการ์ด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งอยู่ใน eSIM นะครับ หรือ standby เบอร์ที่ 1 ไว้ที่ eSIM แล้วก็ standby เบอร์ที่ 2 ไว้ที่ eSIM นะครับ ซึ่งสูงสุดเราสามารถ standby ไว้ได้ถึง 2 เบอร์นะครับ ทีนี้ ปัญหาอันหนึ่งที่มักจะเกิดบ่อยครั้ง สมมุติว่าเรามีโปรโทรฟรีกับเบอร์ที่ 1 นะครับ แต่เมื่อเราโทรออกไปยังรายชื่อต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าโทรศัพท์กลับไปโทรออกที่เบอร์ที่ 2 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้จะต้องมายกเลิกการโทรออกในครั้งนั้นๆไป แล้วจะต้องมากดเบอร์มาหาวิธีการนู่นนี่นั่นว่าเอ๊ะทำยังไง ที่จะให้โทรออก กับเบอร์ที่เรามีโปรโมชั่นโทรฟรี เรื่องนี้สามารถแก้ไขได้นะครับเพื่อนๆครับ เริ่มแรกเราไปที่ โทรศัพท์นะครับ
โทรศัพท์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอแล้วใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปจึ๊กๆ
โทรศัพท์ย้อนกลับปุ่ม
หลังจากนั้นเราไปยังรายชื่อนั้นๆเลยครับ รายชื่อตรงนี้นี่คือรายชื่อของคนที่เราจะโทรออกไปนะครับ ไปตั้งค่าไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ สมมุติว่า
ค่าเริ่มต้น หัวใจสีเขียว ย้อนกลับ ปุ่ม
ผมเข้ามาที่ รายชื่อแล้วนะครับ
แก้ไข ปุ่ม ค่าเริ่มต้น หัวใจสีเขียว แก้ไข ปุ่ม
รายชื่อนี้เป็นรายชื่อของ
ค่าเริ่มต้น สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย
สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ ทีนี้
ค่าเริ่มต้น หัวใจสีเขียว 12 หัวใจสีเขียว
เขาบอกว่าค่าเริ่มต้น คืออยู่ที่ เบอร์ที่ใช้ชื่อว่าหัวใจสีเขียว ทีนี้เราสามารถ เปลี่ยนได้เลือกได้นะครับ เข้าไปที่
แก้ไข ปุ่ม
แก้ไขนะครับ เมื่อเจอและใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปจึ๊ก
เสร็จสิ้น ไม่ให้เลือก
ๆหลังจากนั้นปัดไปทางขวาเลยครับ
เพิ่มรูปภาพ ปุ่ม ชื่อ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ช่องป้อนข้อความ แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ไปทางขวาอีกครับ
นามสกุล นามสกุล ช่องป้อนข้อความ แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ไปอีกครับ
บริษัท บริษัท ช่องป้อนข้อความ แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ไปเลยบริษัทไปนะครับ
สายที่ต้องการใช้ สายเริ่มต้น 12 หัวใจสีเขียว
ตรงนี้ครับ
เอานันออก
ตรงนี้เอานันออก ปัดซ้ายกลับมา
สายที่ต้องการใช้ สายเริ่มต้น 12 หัวใจสีเขียว
สายที่ต้องการใช้ ตรงนี้เป็นสายเริ่มต้นนะครับ เมื่อเจอแล้วเราใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จึ๊ก
ยกเลิก ปุ่ม
ๆก็จะเจอกับปุ่มยกเลิก ลองปัดเพื่อสำรวจดูครับ
สายที่ต้องการใช้ หัวข้อ เสร็จสิ้น ปุ่ม เลือกอยู่ ใช้งานล่าสุด
ที่เลือกอยู่ตอนนี้คือใช้งานล่าสุดนะครับ หมายความว่ายังไงครับ ในกรณีที่ เราโทรออก กับเบอร์นี้ สมมุติว่าโทรไปหาสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนี่นะครับ ใช้เบอร์ที่2โทร ครั้งต่อไปที่เราโทรก็จะใช้เบอร์ที่2โทรนะครับ เพราะว่าครั้งล่าสุดเขาถือว่า ใช้เบอร์ที่2โทรออกไปอย่างนี้ครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนให้โทรออกทุกครั้ง ก็จะต้องเป็นเบอร์ที่เรา มีโปรโมชั่นโทรฟรี เราก็สามารถไปเลือก
ใช้สายโทรจากการสื่อสารครั้งสุดท้ายของคุณกับคนนี้เพื่อเริ่มโทรศัพท์และส่งข้อความใหม่
อันนี้เป็นคำอธิบายหรือคำชี้แจงของการเลือก
เลือกอยู่ ใช้งานล่าสุด
การใช้งานล่าสุดนะครับ การใช้งานล่าสุดหรือว่าค่าเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีคำอธิบายว่า
ใช้สายโทรจากการสื่อสารครั้งสุดท้ายของคุณกับคนนี้เพื่อเริ่มโทรศัพท์และส่งข้อความใหม่
นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเลือกเองนะครับ
ใช้เสมอ หัวข้อ
ปัดมาทางขวาตรงที่ใช้เสมอครับ
12 หัวใจสีเขียว บวก 66 14 หัวใจสีเหลือง 1 2 3 4 5
จะเห็นว่ามีซิมที่ชื่อ ขอโทษนะครับ มีเบอร์ที่ชื่อหัวใจสีเขียว แล้วก็มีเบอร์ที่ชื่อหัวใจสีเหลือง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตอนนี้เลือกอยู่ที่
12 หัวใจสีเขียว 14 หัวใจสีเหลือง
ยังไม่เลือกตรงไหนครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมจะเลือกหัวใจสีเหลือง ก็ปัดมาตร
เริ่มการโทร 14 หัวใจสีเหลือง
งหัวใจสีเหลืองนะครับ และใช้1นิ้วแตะ2ครั้ง จึ๊กจึ๊ก
เลือกอยู่ 14 หัวใจสีเหลือง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
อย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเลือกไว้โทรเสมอตรงนี้เนี่ยจะมีผลเป็นยังไง
เริ่มการโทรใหม่ และการสนทนาข้อความใหม่กับคนนี้จากสายโทรที่กำหนด การสนทนาข้อความจะดำเนินการต่อบนสายโทรที่พวกเขาเริ่มต้นสนทนา
ถ้าเกิดเราเริ่มครั้งใหม่เนี่ยก็จะไปยังเบอร์ที่เราเลือกนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราเลือกตรงนี้เสร็จทำยังไงต่อครับ
ยกเลิก ปุ่ม
ใช้1นิ้วไปจิ้มตรงซ้ายบน
สายที่ต้องการใช้ หัวข้อ เสร็จสิ้น ปุ่ม
แล้วปัดไปทางขวาเพื่อหาเสร็จสิ้น และใช้1นิ้วแตะ2ครั้ง จึกจึก หลังจากนั้น
สายที่ต้องการใช้ ใช่ 14 หัวใจสีเหลือง บริษัท บริษัท ช่องป้อนข้อความ ยกเลิก ปุ่ม
จิ้มตรงซ้ายบนอีกทีหนึ่ง ไปหาคำว่า
ยกเลิก ปุ่ม
แล้วก็ปัดมาทางขวาทีหนึ่ง
เสร็จสิ้น ปุ่ม
ตรงเสร็จสิ้น แล้วใช้1นิ้วแตะ2ครั้ง จึกจึก
แก้ไข
เพียงแค่นี้แหละครับ การตั้งค่าเลือกเบอร์ที่เรามีโปรโมชั่นอยู่เพื่อใช้โทรออกสำหรับไปยังสมาคม เราก็ได้ทำรายการไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนเบอร์อื่นๆ รายชื่ออื่นๆ ที่เรามักจะโทรบ่อยครั้ง ก็สามารถเลือกวิธีการนี้ได้นะครับ ส่วนเบอร์ที่เราโทรไม่บ่อยนัก นานๆจะโทรครั้ง นานๆจะโทรทีก็คงไม่ได้เป็นปัญหานะครับ วิธีการนี้เราสามารถตั้งค่าและทำรายการได้ด้วยตัวเองครับเพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ